รู้ไหมคะว่าไม้เทียม CoEXtrude คือที่สุด คือที่สุดยังไงเดี๋ยววันนี้ทำเล่าให้ฟังค่ะ อันดับที่1นะคะ CoExtrude เนี่ยเขาจะมีการเคลือบไม้อีกหนึ่งรอบค่ะ เป็นใช้ Engineering Polymer ทำให้ดูพื้นใกล้ๆปึ๊บจะมีพื้นผิวนะคะที่แข็งแกร่งมากขึ้น เหมาะกับการใช้ Public Area ข้างสระว่ายน้ำที่คนเดินเยอะๆแล้วก็ทนต่อรอยขีดข่วนรองเท้าส้นสูงด้วยค่ะ แข็งแรงสุดๆ คือที่สุดที่2ไม่เป็นรอยคราบน้ำค่ะ ถ้าสมมติว่ามีฝนตกหรือมีน้ำหกหรือสิ่งสกปรกลงไปแล้วเราล้างเนี่ยไม่มีรอยคราบน้ำเลยทำพิสูจน์ให้ดู ชู ไม่ว่าจะเช็ดหรือว่าปล่อยให้เขาแห้งเองก็ยังไม่มีรอยคราบน้ำนะคะ ซึ่งโดยปกติไม้เทียมทั่วไปเป็นรอยนี้ คือที่สุดที่3สามารถทนสภาวะแวดล้อมของประเทศไทยได้ค่ะ ทนแดด ทนฝน ทน UV สามารถใช้งาน outdoor ได้สบายๆเลย มี product ที่หลากหลายมากด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานพื้น ไม่ว่าจะเป็นงานผนัง outdoor ปุ๊บอ่ะ หรือแม้กระทั่งเป็นงานระแนงบังตา พื้นผิวสวยมากทุกคน ใครอยากรู้อะไรเพิ่ม คอมเมนต์มานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ